สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์มาชวนตำกระท้อนค่ะตำกระท้อนใส่ปูนาดองค่ะ ใส่ปูปลาร้า อร่อยมากๆแซ่บนัวค่ะคุณผู้ชม วิธีทำง่ายๆค่ะไปทำกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเมย์จะมาชวนตำอีกแล้วค่ะเมย์มีกระท้อนมาหนึ่งลูกค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาตำกระท้อนกันนะคะ วันนี้เมย์จะตำใส่พริกแห้งเนาะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยอยู่ที่เราต้องการเลยนะคะ พริกแห้งกรอบๆที่เราใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ตำแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว ใส่ผงนัวจักหน่อย ใส่น้ำตาลทราย ใครไม่กินหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ นี่เดี๋ยวเมย์ปอกกระท้อนก่อนเนาะ กระท้อนจะสุกสักหน่อยนะคะ สับหยาบๆ ใครถนัดสับแบบไหนก็จัดการเลยค่ะ เนื้อจะเยอะมาก เอาทัพพีออกก่อน นี่ค่ะกระท้อนมันจะนานแล้วมันก็จะดำหน่อยนะแต่ว่ามันใช้ได้อยู่ค่ะคุณผู้ชม เอาเม็ดใส่ไปหน่อย ปกติเมย์จะไม่ค่อยชอบกินเม็ดนะคะแต่ก็ใส่ไปได้ จากนั้นก็เติมปลาร้าค่ะ ไม่ใช้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะยี่ห้ออะไรแล้วแต่เราเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ปูนาดองที่แม่ดองไว้ เอาเล็บออกก่อน ดองแล้วก็แช่ฟรีซไว้ค่ะคุณผู้ชม นี่เห็นไหม ยังสวยงามค่ะ แม่เอาเล็บเขาออกก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปติดคอได้ คลิปปูนาดองแม่เอ๋มีไว้ให้แล้วนะคะ เห็นไหม มันก็ยังเหลืองๆ สวยๆ อยู่เลยค่ะ ที่ใครถามว่าเก็บไว้ได้นานแค่ไหน อันนี้แม่เก็บไว้ครึ่งปีแล้วค่ะ อยู่ในช่องฟรีซนะ ก็ยังกินได้ตลอดเลย จริงเก็บได้เป็นปีอะคุณผู้ชม คือจนกว่าเราจะกินหมดอะ ติดกระดอง อันนี้เอาออกนะ เรายังไม่ได้เติมน้ำปลานะคะ เพราะว่าปูดองเขาก็จะค่อนข้างเค็มนะ แล้วก็ปลาร้าก็เค็มแล้ว เดี๋ยวต้องชิมก่อนค่ะคุณผู้ชม ขอเติมน้ำปลานิดนึง เปรี้ยวพอดีจากกระท้อนแล้วนะคะ นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ คุณผู้ชม แต่ทำเมื่อไหร่ก็อร่อยนะ หน้ากระท้อนลองทำดูนะคะคุณผู้ชม นอกจากจิ้มพริกเกลือแล้วเนี่ย ตำก็อร่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานกันเลย นี่ค่ะคุณผู้ชม ตำกระท้อนใส่ปูนาของแม่เอ๋ หน้าตาน่ากินไหมคะ หอมอร่อยมากๆ หอมกลิ่นปูนาดองเนาะ ลองทำดูกันค่ะคุณผู้ชม ไม่ยากเลย ก็จะได้เมนูแซ่บๆ แบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเรา แม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ